ก็มาถึงชาวลัคนาราศีกุมนะมีใครลัคนาราศีกุมบ้าง พิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยครับลัคนาราศีกุมลัคนาราศีกุมนะมีใครลัคนาราศีกุมบ้างนะครับ นะ สวัสดีนะคะท่านที่เข้ามาใหม่นะฮะคุณวันชัยสายแฉ่ง นะฮะคุณโจอี้มหากาลี คุณสุกันตาคุณโสโซเฟียเอาไม่ใช่คุณโสโสพนาไอหอกเอ้ยไปอ่านโซเฟียอีกอะ เออมันออกมองเผินๆมันนึกว่าคุณโซเฟียไงโทษนะคะ แรงกูวะอ่านไม่เคยถูกเลย นะ ลัคนาราศีกุมมีใครลัคนาราศีกุมบ้างคุณสนุกนะฮะสนุกกุมนะฮะ นะเอาลัคนาราศีกุม นะฮะคุณบีสวัสดีค่ะ นะลัคนาราศีกุม ดาวพุธได้โคจรไปอยู่ในตำแหน่งตรีโกณร่วมธาตุลมกับลัคนาราศีกุม และดาวพุธได้เกษตราธิบดี นะครับโอ้ขอโทษนะฮะคุณโซเฟียเอ้ยคุณโสภณา เอ้ยโทษนะฮะ อาจารย์อ่านผิดอีกแล้วเสียใจค่ะ ผมก็เสียใจเหมือนกันนะอ่านผิดทุกทีเลยกูอะไรวะเนี่ย เออนะฮะเออนะฮะ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับคุณ นะ จะนะครับดวงชะตาของคุณ จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีพุธตรีโกณร่วมธาตุลมตรงนี้ไปอยู่ในเรือนในตำแหน่งที่ริเริ่มใหม่ๆได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆรายได้ใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเพราะไปอยู่ในเรือนปุตตะไง สิ่งดีๆใหม่ๆอะไรทั้งหลายแหล่ล้วนแล้วแต่เป็นอะไรที่ส่งผลดี กับชาวลัคนาราศีกุมอย่างมาก และดาวพุธดวงนี้เองก็ยังนะครับเล็งไปยังเรือนลาภะ ส่งผลให้การเงินการทองจะขยับดีขึ้นเพราะก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีกุม การเงินก็ฝืดๆนะ เออจะใช้จ่ายอะไรก็ต้องระมัดระวังกลัวว่าจะสิ้นเปลืองกลัวว่า เออตัวเองใช้เงินเยอะไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับเออนะฮะ นะนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกุม ดาวพุธที่จะขยับย้ายในวันที่สามมิถุนายนตรงนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนสามสิบห้านาที ก็ถือได้ว่าเป็นการขยับย้ายของดาวพุธที่ส่งผลดีกับชะตาของคุณอยู่ นะครับส่งผลดีกับชะตาของคุณอยู่เจรจาเป็นเงินเป็นทองพูดจาอะไรต่างๆมีโอกาสจะทำให้เกิดเป็นรายได้ขึ้นมา ใครจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนานับประการนะครับ นะครับ นะแต่ว่าต้องบอกกับชาวลัคนาราศีกุมก่อนว่า ดวงชะตาของคุณนั้น นะครับใครที่รองานอยู่ สมัครงานไว้รองานอยู่จะได้งาน หรือใครที่รอตำแหน่งหน้าที่การงานอยู่ก็จะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี นะเป็นการย้ายในตำแหน่งที่ถือว่าส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกุมอยู่ ไม่น้อยเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะดวงชะตาของคุณนั้น นะครับต้องบอกได้เลยว่า สิ่งละอันพันละน้อยของชาวลัคนาราศีกุม นะครับที่มีความโดดเด่นนะครับนอกจากเรื่องของการงานแล้ว นะครับนอกจากเรื่องของการงานแล้วยังมีในเรื่องของความรักด้วย ไม่ว่าคุณจะสนใจมันไม่สนใจมันก็ตามหรือคุณจะอยู่ในสถานภาพมีคู่หรือโสดก็ตามความรักจะลงตัวดีกว่าช่วงที่ผ่านมา คนที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วคู่จะช่วยกันทำมาหากิน ทำเงินทำทองได้อย่างดี ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับก็มีโอกาสที่จะมีใครมาชอบพอมาถูกใจกันนั่นเองนะ นี่คือชาวลัคนาราศีกุมนะครับมีใครลัคนาราศีกุมอีกบ้าง นะส่วนใหญ่แล้วมันจะไปในทางที่ดีนะครับเพราะว่าดาวไปเดินทำมุมตีโกนกับลัคนาราศีของคุณ ต้องบอกกันว่าดาวพุธไปตีโกนกับราหูเนี่ยพูดดีก็รับทรัพย์นะครับ พูดจาซีซัวเช้าฉุยเจ็บป้าบอสื่อพูดไม่เข้าหูคนก็ ลาภหายเหมือนกันนะ มันมีสองด้านน่ะพุธมันดีก็จริงอ่ะมันเป็นเกษตราธิบดีแต่ก็ไป ตีโกนกับดาวราหูด้วยซึ่งมันเป็นคู่ศัตรูกันก็ต้องบอกให้ฟังทั้งสองด้านตรงนี้แหละ นะครับ เอาก่อนจะไปลัคนาราศีถัดไปนะครับทักทายท่านที่เข้ามาใหม่นะคุณน้องนุชสวัสดี อะไร คุณน้องนุชพฤษภราคาอาจารย์ไลฟ์ไปเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วแล้วโอ้ยเพิ่งเข้ามาละสินะ นะสวัสดีนะฮะคุณรสลิน นะครับนะฮะสวัสดีนะฮะเสี่ยต๋องเสี่ยต๋องมาแล้วนะครับเสี่ยต๋อง นะฮะเสี่ยต๋องมาแล้วนะฮะ หลังจากที่ผุบโผล่อยู่เมื่อกี้นี้ทักไม่ทันนะฮะ อ่านะฮะ เสียฝนก็มาค่ะ อะไรเสียฝนงงเลยเว้ย น้ำฝนคอยมีนอยู่ นานอยู่เขาไลฟ์ไปแล้วนานเนินนะได้ฟังเขาบ้างหรือเปล่าหืม ฮะสวัสดีนะครับนะ คุณปิ่นบอกว่ามาแล้วค่ะอาจารย์หายไปชงกาแฟให้ลูกค้าค่ะ โอ้ยคุณปิ่นขอบคุณนะฮะเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีเนี่ยเขาไปเขาไปชงกาแฟเขาก็บอกเข้ามาเขาก็บอกนะฮะ คนจะมีคนน่ารักอย่างนี้เท่าไหร่เชียวนะเหมือนดมเหมือนดมให้เป็นเกียรติหน่อยก็แล้วกัน ไหนๆก็อุตส่าห์ไปชงกาแฟก็ยังบอกนะฮะ เอ้ย ชื่นใจ เอา ถัดจากลัคนาราศีกุมนะฮะก็มาถึงชาว นะ นะฮะ ก็มาถึงชาวลัคนาราศี มังกร นะฮะลัคนาราศีมังกรมีใครลัคนาราศีมังกรบ้างครับ มีใครลัคนาราศีมังกรบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะลัคนาราศีมังกร นะฮะลัคนาราศีมังกรมีใครมังกรบ้างฮะคุณวันเพ็ญ นะฮะอืมคุณวันเพ็ญ นะฮะ จริงๆต้องเรียกคุณปากกาด้ามเดียวก็ได้ นะเออคุณปากกาด้ามเดียวก็คือคุณวันเพ็ญนั่นแหละคนเดียวกันนะคะ นะลัคนาราศีมังกรนะมีใครลัคนาราศีมังกรบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อย นะครับมังกรนะมังกรคุณมาราตรีสวัสดิ์มาราตรีป่ะ มาราตรีเหรอ อ่านผิดอีกแล้วมั้งเนี่ยอืม นะฮะ ลัคนาราศีมังกรมีใครลัคนาราศีมังกรทักทายกันหน่อยนะครับ ลัคนาราศีมังกร นะลัคนาราศีมังกรนะ อือหือ ลัคนาราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรดาวพุธที่จะย้ายเข้าเกษตราธิบดีนั้น เป็นการย้ายของดาวพุธที่ไปอยู่ในเรือนอริ นะ เป็นการย้ายของดาวพุธที่ไปอยู่ในเรือนอริ นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า นะครับดาวพุธที่ย้ายไปอยู่ในเรือนอรินั้น ชาวลัคนาราศีมังกร นะครับนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกร จะสื่อสารอะไรกับใครในช่วงเวลานี้ นะครับต้องบอกว่าให้ระวังเรื่องของคำพูดหรือข้อตกลงสัญญานิดหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นสัญญาที่เป็นลายลักษณ์อักษร หรือไม่ว่าจะเป็นสัญญาการพูดคุยกันด้วยปากเปล่า อะไรที่คุณไม่มั่นใจ หรือตกลงไปแล้วมันเป็นลบกับเรา เลี่ยงได้ให้เลี่ยง นะครับอะไรที่ตกลงไปแล้วเป็นภาระกับเรา เลี่ยงได้ให้เลี่ยง ดาวพุธยังเล็งไปยังเรือนวินาศตรงนี้มีอะไรอย่าไปคุยหมด ให้เก็บไว้เป็นความลับบ้างเพราะมันอยู่ที่มันเล็งไปยังเรือนวินาศ นะมีอะไรอย่าไปคุยหมดบางอย่างเก็บไว้เป็นความลับบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของงาน โดยเฉพาะในเรื่องของงานทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเล่าเพราะดาวพุธไปโยกกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมังกร มีอะไรอย่าพูดหมดมีอะไรอย่าเล่าหมด กักกักไว้บ้าง นะเชื่อซินแสหมิงเหอะดีแน่นอนนะครับ ชาวลัคนาราศี มังกรอีกนั่นแหละ นะครับในช่วงนี้พยายามอย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องใดๆกับใครมากในเรื่องความรัก นะครับเพราะคนที่เข้ามานั้นอาจจะยังไม่ได้คิดจริงจังใดๆกับเรา นะอย่าพยายามไปใกล้ อย่าพยายามไปมาหาสู่หรือว่าคุยกันมากจนเกินไป ในช่วงนี้มันส่งผลในทางอ้อมๆแต่ก็ถือว่าส่งผลนะ นี่คือสิ่งที่ซินแสหมิงอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศี มังกรนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกร นะอีกเรื่องหนึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกกับคุณ ก็คือในช่วงจังหวะตรงนี้ การเงินนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสิ้นเปลือง ดาวพุธที่จะย้ายในวันที่สองมิถุนายนตรงนี้เข้าเกษตราธิบดี นะครับใช้จ่ายสิ้นเปลืองมีเรื่องอยากจะได้โน่นได้นี่ตลอดนะครับอืมก็ต้องทำให้ ใช้สตุ้งสตังตลอดในช่วงนี้นะยังไงก็ดูให้รอบคอบดูซิว่าอะไรมันจำเป็นไม่จำเป็น บางอย่างไม่จำเป็นจะต้องเป็นเจ้าของหรือต้องซื้อในช่วงนี้ก็ยังไม่ต้องได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเลี่ยงๆบ้างก็น่าจะดีนะครับนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคุณนะครับ ในช่วงนี้ นะไอ้ที่ดาวพุธมันเดินตรงเนี้ย เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่ามีอะไรในเรื่องของงานอย่าไปบอกใครทั้งหมด เหตุผลเพราะดาวพุธเนี่ยมันเดินอริแล้วเดินไปร่วมกับพฤหัส นะครับนี่คือสิ่งที่จะต้องกักกักไว้บ้าง นะสำคัญนะฮะเออ นะครับนะครับนะครับนี่คือเรื่องสำคัญของชาวลัคนาราศีมังกรเลย นะนะ นะขอให้ดูให้รอบคอบดูให้ดี เพราะบางอย่างในทางกลับกันไอ้ผู้ร่วมงานเรามันก็ไม่บอกเราหมดเหมือนกัน มันก็กักเหมือนกันฉะนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปสาธยายหรือไปบอกอะไรให้เขารู้ทั้งหมด โดยเฉพาะเรื่องที่เราพิจารณาแล้วเป็นเรื่องความลับหรือหรือว่าบอกไปก็ไม่ได้ส่งผลดี นะก็ไปบอกทำส้นตีนเลยก็เลี่ยงเลี่ยงซะสิเออ นะนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกนะครับอยากพยากรณ์ให้ชาวลัคนาราศีมังกรได้ฟังนะครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล